สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ 29 ธันวาคม 66เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่น้องว่าอย่าปล่อยคำอย่าปล่อยเดือกไหลเลขแม่ออย
โอ้มาแล้วบ่น้ำเสีย
มาแล้ว
ครับผม
ค่ะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ออย เลขมีที่มาบนเด้อค่ะอ่าน้ำเชี่ยกะขอขอบพระคุณอ่าสายของแม่ออยค่ะแล้วก็ขอบคุณแม่ออยเด้อค่ะ ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ
ครับ
เอาตัวเลขกะหลายสำนักเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยก็จะเอาเลขอ่าป้ายทะเบียนรถเจ้าของนี่ล่ะค่ะ 4259 อันใดเดี๋ยวถามแม่อยู่หันละอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เงียบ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 
ค่ะเอาแม่ใหญ่เพิ่นก็มาเฮ็ดแนวกินค่ะท่านผู้ชมหม้องนี้ท่านได้เก็บ
ทำจนปีใหม่เสร็จแล้วก็จะเลิกลา กินให้มันท้องกลางเลยปีเนี้ยถูกหัวเยอะๆก็กินให้ท้องกลาง
ทำปีใหม่เสร็จ อันนี้เอี่ยแม่ใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นผู้งามบ่ค่ะ
สวยค่ะ
อุ้ยสวยค่ะ ต่อมาก็สิเป็นนี่ล่ะแม่ใหญ่ค่ะ
สวยค่ะ
ค่ะ
สวยค่ะ
ต่อมานี่ก็สิเป็นน้องสาวหล่าเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ที่เพิ่นขึ้นเฮียนใหม่หันหน้ามาเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆรวยๆกันเด้อค่ะเด้องวดนี้ส่งท้ายปีใหม่
อันนี้ก็หลานอันนี้เอี่ยอัน
สวัสดีค่ะ
เอี่ยอันน้องแบงค์เนาะ
ส่งท้ายปีใหม่เฮงๆรวยๆกันเด้อตัวหน้าตัวตาเด้อ
เอี่ยน้องแบงค์ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไม้ FC เบิ่งในเฮาเฮ็ดอีหยัง
ที่น้ำเชี่ย
ค่ะท่านผู้ชมทอดปลามันเนาะ
ทอดปลา ทอดมันปลา
ทอดมันปลา
ทอดมันปลา ทอดปลาเห็ด
ทอดมันปลากายค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ทอดปลาคอเด้อค่ะนี่
อันนี้ทอดปลาช่อน
มองนี้บ่เก็บจนว่าเข้าดาวพุ่นละค่ะนี่
สิถือรางวัลอีกสิได้ถูกหวยอีกต่อไปอีก
เพราะว่าสิได้เอาอันเต้นมากลางนี่เนาะ
แล้วก็แดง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 
โอ้ยเอาออก
แดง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 
อยากอายตังค์พี่น้องค่ะเพิ่นก็มาแต่กรุงเทพพุ่นละค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา
นี่นี่นี่กินมานี่กล้วยกล้วย เนี่ยกล้วยเอาไหมคะ
กล้วยวาย
อืม
ค่ะล่าเพิ่นค่ะ
ดีมาเลอะเลย
อย่าลืมเลขเล่าวเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาได้มาแล้วปะไปเบิ่งตัวเลขค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ไอ้ยกเอ็งเอ็งเอ็งดูหลานข้าด้วยนะยก
ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเบิ่งคลิปร้านแก
ยกมันอยู่บน
อ่ะ
ตามคลิปพวกเอ็งตลอด
อ๋อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ สรุปเลขแม่ออย เลขลางก็ยังปกติเนาะค่ะวิ่งเจ็ดค่ะ
ครับ
วิ่งเจ็ดสองตัวลางกับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองค่ะ แต่ต่องวดพุ่นเนาะค่ะ
ครับ
ต่อมาเลขซ้ายนี่ได้ไว้เด้อค่ะ ที่ว่าให้หาเนาะว่าหันเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ ที่ว่าให้ห้าค่ะ เข้าหาแม่ว่าเอ่อน้ำเชี่ย แม่ยันเอ่อ เก้านี่ กลายเป็นหก
โอ้กลับกระดก
คือจะงวดว่าหันงวดงวดงวดอัน
บ่ที่เพิ่นให้หก
เนาะกลายเป็นเก้า
มาก แม่น
โอ้เก้าศูนย์นั่นบ่เถา
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเด้อเถามาอันแม่อ้อยว่า ให้เขียนหกให้แหน่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เขียนตรงไหน
นี่เพิ่นว่าระวังหกค่ะย่านเป็นคือจังอันนั้น
มานี่ติ
ค่ะอ้าวระวังหก เดี๋ยวจะอธิบายให้อีกเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาก็มาเชียร์ถือกล่องก่อน ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นย่านเป็นคือจังงวดที่เพิ่นปล่อยต่องวดอ้ออันเป็นงวดแรกเนาะ
ครับผมที่เพิ่นมาให้
ให้หก
แม่น
กลายเป็นเก้า
ครับ
อ่ะตัวประกบยังปกติค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็จะหกสี่หกเจ็ดค่ะ อันนี้ก็เก้าสี่กลับในเด้อค่ะ เลขแม่อ้อยกลับในเด้อค่ะ แต่ว่างวดนั้นเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งนี่คือตรงเลยเนาะ
ครับ
ค่ะโอ้บ่ลืมแล้วเถอะเนาะเอาค่ะท่านผู้ชมสี่มาค่ะสี่มาแล้วค่ะ ค่ะสี่มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สี่มาเก้าสี่สี่เก้าค่ะเก้าสี่สี่เก้าค่ะ ได้สี่รอสรุปวันหวยออกพร้อมจับคู่ตัวนี้ค่ะ หรือว่าเพิ่นจะเปลี่ยน
ครับ
ค่ะอ่าสายสายสายนี่ก็คืออ่าตัวของเก่าที่ว่าเก่าเจ็ดเนาะเถ่านี่
แม่นครับผม
ค่ะ
สายวันหวยออก
ค่ะ แต่ว่าว่าแม่เพิ่นบอกว่า รอวันหวยออก เดี๋ยวเทียเปลี่ยนหรือว่าอ่าเทียบ่เปลี่ยนเพิ่นจะมาจับคู่ให้อีกค่ะ
ครับ
เพิ่นให้มาแบบนี้เด้อค่ะบ่แม่นว่าอ่าน้ำเสียสิเอาไปไว้กักไว้ไว้ถ้าปล่อยบ่แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ แม่น
ค่ะ เพิ่นให้มาแบบนี้เพิ่นโทรมาบอกค่ะ ค่ะชี้แจงให้ FC เข้าใจนำค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาแบบไหนปล่อยแบบนั้น มาไวปล่อยไวมาช้าปล่อยช้าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะอ่าแล้วก็คันเพิ่นมาที่หลังจังซี่เฮาก็ต้องปล่อยที่หลัง เพราะว่าอาจารย์เพิ่นมาก่อนเฮาก็ต้องให้เกียรติเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ละค่ะท่านผู้ชมสี่ตัวเดียวกันเข้ากันอยู่ที่เท่านี้
แม่นถ้าประกบคู่ก็จะเป็นเก้าสี่สี่เก้านี่
อืม
หรือว่าหกสี่เนาะถ้าเก้าระวังเป็นหก
ค่ะ อย่าลืมหลักร้อยของแอดยืนนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยแอดยืนประกบใส่เลยค่ะ นี่ละค่ะ พรุ่งนี้ก็จะมีอ่าเดี๋ยวรอแม่ออยมาสรุปอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแล้วก็ของเอ่อสายนําเชียร์กทมเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ละค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอสีดังมาก ขันมากอะพี่น้องก็สิถึกทั่วหน้ากันหมดเนาะ
ครับผม
มันสิบ่เบิ่น
ค่ะเก้าสี่สี่พุ่นเนาะ
แม่นอยากเบิ่นแม่น้ำเสียอยากเบิ่น
อยากเบิ้ลค่ะท่านผู้ชม
วันเสาร์ออกวัน
วันเสาร์พร้อม
อ่าวันเสาร์พร้อมส่วนมากหวยสิเบิ่นสิหาม
เก้าสี่สี่
อยากเบิ่น
ค่ะ
ถ้าเบิ้ลห้าแล้วเราบอก
ห้าห้าติไม่ใหญ่ว่า เบิ้ลห้าเอา
สามห้าห้าแล้วเลขถูก
เนาะ
ครับ
สามห้าห้าเราเลขถูกเฮา
เลขทูบ
สามห้าห้า
ครับสามสี่ห้าเนาะ
เก้าห้าห้าเก้าสี่สี่เนาะค่ะ เพิ่นมักเบิ่นค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันวันเสาร์ค่ะถืกหมดค่ะท่านผู้ชม เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เลขของแม่อ้อยค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เลขของแม่อ้อย แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมมากินข้าวนำกันค่ะ เพิ่นว่าอย่าลงเด็กเด้อน้ำเชี่ยเพิ่นสินอนหลับก่อนค่ะ เอาจัดให้เพิ่นได้มาปุ๊บลงเลยค่ะ
เอาจับได้หรือยังเพรรี่น่ะ
โอ้เพลีสิ
แพรรี่
โอ้เพลีสิประกบเลข โอ้สิจับเลขให้
จับเลข
ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะถ้าแป๊บหนึ่งค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม
โชคดีโชคดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโชคดีปีใหม่กันทุกคนเด้อค่ะเด้อเฮงๆรวยๆกันเด้อ